ท่านจะมีการจัดการปัญหาประมงอย่างไร เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับชาวประมงได้เร็วที่สุด ครับ
บรรเทาทุกข์นะครับมีเก้าข้อ ข้อหนึ่งนะครับนิรโทษกรรมโทษอาญาทั้งหมดเพราะชาวประมงไม่ได้เกิดมาติดคุกข้อสองนะครับลดโทษแพ่งปรับบ้าบออะไรเป็นล้านเป็นพันล้านนะครับข้อสามโทษปกครองนะครับต้องทำเพื่อสั่งสอนเท่านั้นคุณไปริบเรือก็ทำไมมันเป็นจิตวิญญาณของเขาอะ ข้อสี่นะครับใครอยากเลิกซื้อเรือ ข้อห้าใครอยากทำต่อช่วยซ่อมเรืออมีปัญหาไหมล่ะข้อต่อไปนะครับใครมีหนี้ชะลอหนี้สามปีก็คนอื่นยังได้เลยทำไมชาวประมงจะไม่ได้นะครับข้อเจ็ด ไอ้พลกบ้าบอนี่นะครับอะไรที่มันรุนแรงที่สุดเลิกทันทีเพราะนี่นี่คือทุกข์นะข้อแปดนะครับพรรคเพื่อไทยมีนโยบายทางเศรษฐกิจเยอะแยะนะครับชาวประมงจะเป็น priority ที่ได้เข้ามารับ นโยบายทางเศรษฐกิจในทุกข้อนะครับไม่ว่า หมื่นบาทสองหมื่นบาทอะไรนะฮะลูกเต้าอะไรคุณจะได้รับสิทธิพิเศษเพราะคุณช้ำมานานแล้วนะครับข้อที่เก้า เอาประยุทธ์กลับบ้านนะครับจะได้หายจะได้หายเจ็บใจนะผมมีเวลาตั้งเยอะนะครับ การบรรเทาทุกข์เนี่ยนะครับ ต้อง เท่าเทียมชาวประมงพื้นบ้านก็ต้องได้ ชาวประมงพาณิชย์ก็ต้องได้ นะครับ ข้อสอง อะไรที่ไม่ควรเกิดอย่าให้เกิดอย่างเช่นที่สตูล ผมอยู่กรมประมงนะครับ ผมก็เรียนท่านรัฐมนตรีนะครับบรรหารนะครับว่า ที่เกาะตะลุเตาอ่ะ ซีกลังกาวีนะครับมันไม่ถึง ไม่ถึงมันแค่ห้าไมล์แล้วถ้าเราไปใช้ระบบสามไมล์ก็จับกันหมดสิเพราะฉะนั้น เรือของกรมประมงห้ามจับ เมื่อผมไปอยู่กรมป่าไม้ลูกน้องถามนายเอาไงบอกขอโทษผมก็บอกมึงอย่าไปยุ่ง ก็เขาไม่มีที่ทำกินแล้วที่เขาอนุรักษ์เนี่ยเขาอนุรักษ์ที่ตื้นเพราะลูกปลามันอยู่ก็รอบๆเกาะตะลุเตามันน้ำลึกรู้เปล่า เพราะนั้นไม่เคยมีการจับกุมตลอดระยะเวลาสิบสามปีแปดปีกรมประมงห้าปีกรมป่าไม้จนกระทั่งวันนั้นนะครับที่นายตำรวจคนหนึ่งนะครับมา แล้วก็มีไอ้ เอ็น จี โอ อยู่คนหนึ่งอย่าให้เอ่ยชื่อนะแล้วก็อย่าให้เจอผมนะไปยุ ไปจับจับก็ต้องหลายคนนะครับคดีก็ยังคลากระซังอยู่จนทุกวันนี้มันมันไม่มีเหตุผลทางวิชาการที่จะไปทำแล้วเขาก็ไม่ทำกันมาครับตั้งสิบสาม สิบสี่ปีแล้วมึงมาเสือกทำทำไมเขาจะพูดหยาบนะขอโทษขอถอนคำพูดนะฮะ
ครับ
ไม่งี้ไม่ใช่ยังเหลืออีกสามสิบวินาที
สามสิบวิเดี๋ยวถ้าเกินอีกเนี่ย
นะครับ <laughs> นะครับ ย้ำอีกทีนะครับแม้ว่ากระทรวงการคลังจะไม่ happy เกี่ยวกับเรื่องกองทุน นะเพราะคุมลำบากจะพยายามตั้งกองทุนแล้วก็ใช้ธกสธกสมีหน้าที่รับใช้เกษตรกรและชาวประมงไม่ใช่มีหน้าที่ไปเที่ยวยึดโน่นยึดนี่ฟ้องนะครับแล้วเผลอๆต่อไปรัฐมนตรีเกษตรนะครับจะเป็นประธานธกสแทนรัฐมนตรีคลัง
ขอบคุณครับคุณปอบประสบจากเพื่อไทยนะฮะ